สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับในเกม The Division อีกแล้ว วันนี้ผมจะไม่เรียกมันว่าไอตีอีกแล้ว ผมจะเรียกมันว่าเกนแทน เกนได้เปลี่ยนภารกิจจาก The Walking Dead มาเป็น The Division แทน โอเคครับ ครั้งก่อนตอน part สามเราได้ไปลุยอาด่านตรวจอุโมงค์ลินตันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาลุย quest สายเทคนิคกันบ้าง สายเทคนิคเราจะไปกันที่นี่สถานีรถไฟเรามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าครั้งก่อนที่ไปด่านตรวจอุโมงค์ลินตัน เราทำ quest ยังไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะมี mission นิดหน่อย เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลยครับ คุยเลย
Come on over.
มาดิผู้ กอง
Captain Benitez even found some fresh coffee.
มีกาแฟ สดด้วยนะเว้ย พอดีว่าผ่านอ
I just happened to walk by what's left of Kerman's.
เมซอนมาก็เลยติดมือมาด้วย
So what we're responsible for is Midtown to Lower Manhattan, mainly because
พื้นที่ที่เรารับผิดชอบตอนนี้คือ แมนฮัตตันตอน กลางจนถึงตอนล่าง ใครก็จะออกจากเกาะนี้ไป
nobody can get off of this island right now, including us.
ไม่ได้รวมถึง ทั้งพวกเราเอง ด้วย
Biggest problem we have is manpower or lack thereof.
ปัญหาหลักของพวกเราก็คือกองกำลังไม่เพียงพอ
Right now we got criminal elements occupying and controlling most of these neighborhoods.
ไหนจะเรื่องกลุ่มอาชญากรรมยึดครองพื้นที่ในจุด ต่างๆอีกด้วย ก็มีไลเกอร์
Rikers, cleaners, street gangs.
คลีนเนอร์ซีแกรน
Yeah, I don't have enough people to secure a block, much less maintain order and safety, so basically these assholes are running around taking whatever they want and killing whoever they want because we got nobody to stop them.
ด้วยกอง กำลังของพวกเราตอนนี้ คุม ซอยยังลำบาก เลย แล้วไอ้พวกที่ชอบฉวยโอกาสฆ่าคนทุกคนที่ อยากจะฆ่าเพราะ เราไม่มีปัญญา ส่งคนไปหยุดพวกมัน
Which means we get the task of cleaning up these neighborhoods, so we can at least get food and medical aid to the residents.
หน้าที่ เก็บกวาดก็เลยตกมาเป็นของพวกเรา อาหารและยา จะได้ถึงชาวบ้าน
I don't know.
มันจะดีเหรอ
I mean, an area this size,
คือแบบว่า ผมว่าคุณไม่ไหวหรอก
this many bad guys, I don't think you people can handle it alone.
ควบคุม พื้นที่กว้างขนาดนี้
I mean, no offense.
ผมไม่ได้ว่านะ
I just don't like the idea of throwing you to the wolves.
ผมไม่อยาก ถีบพวกคุณออกจากดงตีนเท่านั้น เอง
Captain, we are the wolves.
โทษทีนะผู้กอง
Right, well,
คุณจะลองกล่อม Division ของคุณ
then maybe you can convince
แล้วส่งกำลังเสริม
the Division to send more of your guys.
มา จะดีกว่า จะดีกว่า ไหม
For the time being, what you see is what you get.
ชั่วโมงนี้ เหลือแค่พวกเราเท่านั้นแหละ
I can't believe I'm begging the feds to take over my city.
นี่เรา กำลังอ้อนวอนเจ้าหน้าที่ของรัฐเห รอวะเนี่ย
Any intel we receive, you'll be the first to know.
มีอะไรคืบหน้าแจ้งเราด้วย
Good luck.
โชค ดี
You'll need it.
อย่างมากด้วย โอเค จบ mission แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไป
When the going gets tough,
ลุยที่สถานีรถไฟกัน โอเค เราต้องเดินทางไกลกันหน่อย เฮ้ย โอเค ไปลุย กันเลยดีกว่า
Take care out there, Agent. We can't afford to lose anyone else.
มับมับมับ เดินทางไกล เกรน เกรนต้องเดินทางไกลยาวนานนะเกรน แต่ที่นี่จะไม่มีซอมบี้นะเกรน เกรนจำไว้ เกรนต้องยิงคนจริงๆจังๆนะ เดี๋ยว เราไป
Maybe I got some, maybe I don't.
ตรงนู้นแล้วลุยกันเลยดีกว่า
Don't be an asshole. I saw you.
มา วิ่งทางไกล หลบหลีกหลบหลีกเฮ้ย ข้างหน้ามีหนึ่งตัว สวย เฮ้ย เดี๋ยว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  ว่าทำไมมันยิงกัน มันอยู่หลังเรานี่เอง ด้านใน โอเค สวยงาม เฮ้ย ตรงนี้ก็มี โอ้ย reload ปั๊บ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม ปืนกลนะ แต่มี มีกล้องส่องแม่งเหมือนสไน ใช้กล้องส่องของสไนมาใช้ โอเค ลุยกันต่อดีกว่า ไปให้ถึงที่ เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า mission นี้รู้สึกเหมือนเกี่ยวกับพวก อ่า พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกไฟอะไรประมาณนี้แหละ ถ้า เดาไม่ผิดเนาะ ก็ จะเป็น อารมณ์นี้ แต่ที่ quest ของ ด่านตรวจอุโมงค์ อ่า ลินตัน มันเป็น quest รักษาความปลอดภัย เดี๋ยว
Sarah was using the site as a mass grave, which explains why the cleaners have targeted it.
เราก็ทำไป เรื่อยๆ ก็ เดี๋ยวจะมี quest ของ
Avoid contact if possible, but do what you have to do to make sure Rhodes gets us the juice we need.
เอ่อ ไอหมออีก ก็ต้องรอดูกัน ต่อไป
That is, if he's still alive.
เดี๋ยววันนี้ลุยที่นี่ก่อน
Locating auxiliary relay.
ไฟฟ้ารถไฟฟ้า
Target acquired.
ชึบ
Sublevel three.
โอ้ มีตัวละครใหม่มาแล้วครับ โอเค ตัวนี้ถ้ายิงถังมันมันจะระเบิดทันที อืม อืม จะมา จัดไป อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเค ไหนอีก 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 ร่างกายอยากโดนปะทะ นี่สแกนดิ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สามตัว โอเค เราไปหลบหลังเสาก่อน นี่ มูฟมูฟ อืม โอเค โอเค เอา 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 แล้ว เอา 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 โอ้ ไม่ร่วง โอเค มา มันจัด มันจนไม้ร่วง ต่อ ต่อ เอ้ย
Warning.
เอ้ย
Hostiles inbound on your position.
เกรน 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 ค่อยๆ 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 เราประหยัดกระสุนเอาไว้
Word here is that Rhodes is a bit of a wild card.
ประหยัด ประหยัดเพื่ออะไร ไม่รู้
He's got the skills we need, but he's a little
โอเค ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
eccentric. Which is a nice way of saying he's a paranoid jackass.
ลุยลุยลุย อ๋อฮะ อ๋อฮะ โอเค ติด ตายนะ แต่ยังไม่ระเบิด ไหน ไหนอีก อุ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ สองตัว ตอนนี้มีสองตัว นิด อีกนิด โอเค ติดระเบิดไปแล้ว โอ้โห ยังอยู่สอง แล้วมาหลบตรงนี้เนี่ยนะ ขึ้นมา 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 โอเค พวกนี้มันจะไม่เท่าไหร่ มา ต่อ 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 เสียงมันแบบดูลึกลับมาก เสียงดนตรี
We have intel that there are multiple cleaner teams on site.
อ่าฮะ
They're looking to burn out the infection, along with anyone who tries to stop them.
เฮ้ย หลบ หลบ หลบ
Be careful.
รู้สึกข้างหน้ามีสองตัว สาม สามตัว เลย โอเค อื้อหือ สุดยอด Triple kill ไปไหนต่อ ไปไหนต่อจ๊ะ ทางนู้น ทางนู้น โอ้ย ร้อน มันร้อนจริงๆ ไอ้พวกนี้เหมือนกับจะเผาไปมั่วหมดทุกอย่าง ดูสิ มันเผาทุกอย่างเลยอะ
This project was intended as an extension of the subway system.
อืม
They didn't get to finish it before the dollar flu hit.
มันเป็นพวกเก็บซาก
Then again, construction in New York always runs on its own schedule.
ไหน ต้องไปตรงไหนต่อ
Activate power relay.
เออ เปิด บิด ชิ้นครีม จุ่มนม เปิดไฟ
Confirmed. Local power
ไปต่อ
online.
Whoever just turned on the lights, you're either J T F or you're really fucking lost.
ไปไหน นี่ ไง ลุย ลุย ลุย
Either way, thanks.
This is Faye Lau patching in.
เกรน ข้าง หน้าไม่มีซอมบี้
We have help on the way, Rhodes.
แต่มีคนนะเกรน
Whoever's down here, head for the secondary relay room.
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด อ่าเหมือนแบบ
And when you see the dead bodies, get your masks on quick.
จุดมีเชื้อไวรัส
Otherwise, you're dead.
มันก็เลยต้องใส่หน้ากากเอาไว้อยู่ตลอดเวลา
Warning.
โอเค
Readings indicate this area is contaminated.
พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่เข้า ใกล้ไม่ได้
Now leaving the contaminated area.
เข้าใกล้ภูเขาไฟ ก็ปล่อยให้มันระเบิดไป ยิงถังง่ายดี โอเค ปืนนี้ใช้ดีแฮะ รู้สึกนิ่งนิ่ง
Activate secondary power relay.
สวย งาม จะมา ต่อต่อ ร่างกายอยากถูกปะทะนี้ มา โอเค บิด ชิมครีมและจุ่มนม ปิ้ง
Ah, shit.
เอากระสุนปั๊บ
This job's gonna take more hands than I've got. You think you can follow directions?
เตรียมพร้อมรีโหลด เรียบร้อย
'Cause I'm gonna need your help.
ปะต่อ
Whatever assistance you need, we can handle it.
ตรงไป ข้างหน้าครับเลี้ยว
Good.
ตรง ลง
'Cause I need some relay boxes swapped out.
โอเค ไปเป็นสเต็ป ไป ต่อ เลี้ยว ตรง ลบ ข้างหน้ามี โอเค หนึ่งศพ โอเค ค่อยๆ ตัวนี้มันมีเกาะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห รอบกัดดีกว่า ใช้ไม่ได้เลย ไอ้พวกหมารอบกัด อืม อย่างนี้ต้องโดน เดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาสาดครับ ไอ้พวกหมารอบกัด ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อ๋อ บิด ชิมครีมและจุ่มนม อ๋อ ไม่ใช่ แบกโอริโอมาใส่ ใส่ อื้อ อื้อ และบิดชิมครีมและจุ่มนม แล้วก็แดกซะ
Warning. Hostiles inbound on your position.
โอเค เปิดไฟเรียบร้อย เราเปิดไฟแล้ว อุ้ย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  อุ้ย โอ้โห โอ้โห มัน เดี๋ยวนะ โอเค
Son of a bitch. It's actually working.
มีอีกไหม มีอีกไหม
No more bleeding current into Lower Manhattan.
มีอีกไหม เราเจอ
Couple more hacks like that and we're in business.
ไหม ไหม มา ปีนขึ้นมา โอเค มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ไปกันดีกว่า ลุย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  วับ เก็บกระสุน เก็บ กระสุน
So, that shooting, that was you, right?
เราต้องเตรียม พร้อมอยู่ตลอดเวลา
Thought so.
รีโหลด แป๊บ
I think someone might have heard you.
โอเค ถึงเขต
Warning.
ติดเชื้ออีกแล้ว
Hostiles inbound on your position.
มาลุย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 
Warning. Now entering a contaminated area.
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้สังเกต มัวแต่วิ่ง อืม เจ็บ เจ็บ เจ็บครับ อย่างนี้ โอเค มีที่วิ่งปะเนี่ย มีตัวนี้ด้วยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เจ็บ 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 อืม อืม ลุยกันอย่างนี้ ต้องมีสักยกบ้างละ เอาดิ นี่ โอเค ฮ่าฮ่า มีอีกไหม รู้สึกเหมือนอยู่ด้านหลังตัวหนึ่งนะเนี่ย นั่นไง โอเค โอเค ไม่เอานา อย่าเล่นยุงกันอย่างนี้สิ มาทั้งหน้าทั้งหลังใครจะไป ไม่ได้มีตาหลังนะเว้ย มาทางเดียวก็พอแล้ว จะมาอะไรหลายๆทาง โอ้โห โอ้โห ไม่ทันขาดคำ โอ้โห ไฟ ไฟจ้า ไม่นะ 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 เราจะไม่เล่นกับไฟ เราเป็นคนที่ไม่เล่นกับไฟอยู่แล้ว อย่าเอาไฟมาสาดเผาข้าอย่างนี้ เฮ้ย ใครยิงอะไรนักหนาวะข้างๆเนี่ย อย่าให้เจอตัว อย่าให้เจอตัว อย่าให้เจอตัวนะ นะ เห็นแล้ว อย่าให้เจอตัวนะ ร่วงครับ
Connect secondary power relay.
คอหักตาย มีอีกไหม มีอีกเยอะแยะ โอเค จบไปอีกหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ปะ เก็บของแป๊บ มับ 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 มีไหม มีอีกไหม เราเธอ มีอีกไหม มีอีกไหม มีไหม โอเค
Leaving contaminated area.
ปั๊บ เก็บกระเป๋า
Warning.
ไปทาง นู้น
Hostiles inbound on your position.
โอเค มาละ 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 อือหือ แจม แจม ไปต่อ แบกไป อุ้ย มันช่างหนักอะไรชิ้นนี้ อือหือ มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันมาทางไหนวะ โอ้โห ยิงปืนมาแต่ไกลเลยเฮ้ย สักนิดไหม มาเถิด รออยู่ ก็คงไม่นัก โอ้โห โอ้โห เผากันอย่างนี้ รอบกัดกันอีกแล้ว รอบกัดกันอีกแล้ว อืม รอบกัดกันอีกแล้ว ไม่ดีเลยจริงๆ พวกนี้ แหม่ ชอบมาตุยหลังตลอดเลย เกย์ใช่ไหมเนี่ย
Warning. Hostiles inbound on your position.
สิเกย์ใช่ไหมเนี่ย มันมาอีกแล้ว หลบก่อน ทิ้งทุกอย่างไว้ สวยงาม ไม่มีหมารอบกัดนะ อะไรติดตูดจ๊ะ อะไรติดตูด ไม่เอานา โอเค หมดแล้วนะ หมดเถิด หมดเถิด มันหนักนะเนี่ย อึบ อุ้ย เฮ้ย อื้อหือ กล่องนี้สักสิบโลได้ เราต้องใส่ ใส่นี่ฮอ ยัด เอ้ย บิด ชิมครีมและจุ่มนม
Activate power relay.
อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว เก็บกระสุนแป๊บ
There we go.
สวับ
Hope you can see in the dark, because I need you in the control room to wrap this thing up.
ไปต่อไปต่อ ลุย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 
Sooner we get out of this fucking crypt, the better.
ที่นี่ที่ไหน รอดู
Hey there. Hang on a sec.
จะมีอะไรเกิดขึ้นเปล่า อย่านา เงียบๆแบบนี้น่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ยนั่นใคร
Testing, testing. Jesus, this thing is loud. Okay, getting to work in the control room now. Just want to give you a heads up, it's gonna get real dark real fast. Can't get power to the base unless I do a reboot, so everything's gonna shut down for a minute.
ไว้ อุ้ยมันดับไฟแล้ว
Well, fuck me.
มันดับไฟแล้ ว
They went top of the line with the generators.
เอาไง ล่ะเกณฑ์
I guess Sandy taught someone in procurement a lesson, because these suckers can stand up to anything. They're a bitch to retool, but maybe we'll get lucky.
เกณฑ์ใจเย็นๆเกณฑ์ ทุกอย่างมีทางแก้เสมอเกณฑ์
What do you know? It's alive.
เอาแล้ว
Oh, crap. Cleaners. I thought you took care of these guys.
เอาแล้ว มันมากันแล้ว แต่ทางไหนทางนู้น โอเค มันเดินมาแล้วเว้ย ค่อยๆ มาทางเดียวอยู่ มันกำลังหาเราอยู่ครับ เราต้อง เปิดก่อนได้เปรียบ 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 โอ้ ตัวนึงวิ่งมา ตัวนึงวิ่งมา อืม แจมแจม มีอีกไหม เราต้องใจเย็น เกรนใจเย็นๆนะเกรน
More of these assholes? Really?
ขบวนขบวน โอเค ไป นั่นแหละ มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมามาแล้ว โอเค ถอยตายไปหนึ่งตัว ตายไปหนึ่งตัว หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้โห หลบกันอย่างนี้ เอาไปเลยจ้า สิบคะแนนเต็ม
Warning.
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
Hostiles inbound on your position.
ต้องหลบมาอีกทาง ตัวระเบิดก็ใช้ได้ ตัวนี้ก็วิ่งมารัวเลย รีโหลดแป๊บ อย่าวิ่งมานะ อย่าวิ่งมานะ กลัวมึงนะ ขึ้นมาได้ไหม โอเค ขึ้นมาได้ไหม สวยงาม ระเบิดแม่ง รู้สึกเหมือนจะ เหมือนจะ อืม ระเบิดมาอย่างนี้
Got some more of your people in the elevator.
โอ้โห ระเบิดไฟด้วย ดีแม่งไม่เข้าไปนะเนี่ย
We don't have anyone else on site.
เกิดอะไรขึ้นอีก
Then it's cleaners, and I'm fucked.
อืม ด่ากูซะงั้น มึงไงไอ้คนเลว มาด่ากูทำไม นั่นไง กำจัดลูกน้องก่อนดีกว่า รู้สึกว่ามันเยอะ เยอะ มัน มันทำอะไรเราไม่ได้ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ตายไหม จะตายไหม เกณฑ์ เกณฑ์จะตายไหม เกณฑ์จะตายนะเกณฑ์ เกณฑ์ใจเย็นๆก่อนเกณฑ์ เกณฑ์ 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 หนีไปไกลๆก่อน หนีไปไกลๆก่อน มีลูกน้องอีกไหม หาลูกน้อง หาลูกน้อง ลูกน้องกี่ตัว ฆ่าลูกน้องก่อน โอเค แล้วก็ฆ่าไอ้นี่รัวๆ อย่าเข้ามาใกล้ โอ้ย ถึกสัตว์ รัสเซีย ปล่อยไป ปล่อยไป อ้าย อุ้ย ถึกมาก จะถึกไปถึงไหน ระเบิดมาอีก อือหือ ซัดระเบิดไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย เกือบ อุ้ย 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 มัน มัน มันเล่นแผนนี้ เราต้อง โอ้โห วิ่งได้ด้วยอะ วิ่งได้ด้วยอะ วิ่งได้ด้วย อืม เอาเฮ้ย ตัน ชิปกายแล้ว อืม วิ่ง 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 อืม หนีก่อน เราอยู่นี่เว้ย ค่อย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 ๆ เล็ง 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 หัว หัว ปืนยังสายอะ ปืนยังสาย อื ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เข้าใกล้ เราจะไม่เข้าใกล้ เราจะค่อยๆยิง โอเค ค่อยๆยิงไป ค่อยๆยิงไป โอ้ย เสียงไฟไล่ตูดมาแล้วโว้ย ไม่นะ ไม่ ตาย ตาย ตาย
Fucking thing.
โอ้ย
All right, that's a wrap.
ไม่รู้หรอก
System's clean, board is green, and we got enough juice to light this place up like Vegas.
ตายเหอะมึง มัน ไส้ มันไส้ มันไส
I'll lock everything down, so no one will come in behind us and fuck this up.
้ อุ้ย
You can't help me with that, so
แต่ ด่ากูอยู่ได้
might as well get your ass topside. I'll follow you when I'm done.
โอเคครับ จบ mission ไปแล้ว
And that's all she wrote.
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง โอเค ไปตามทางที่มันบอก โอเค ดึบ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 จึม
Agent, looks like the power grid is a lot more stable.
Mission complete เรามาอยู่ข้าง
Thanks to you, we're back in business.
บนสนาม
Rhodes is already on his way back in, so no need to give him an escort.
อ่าสนามวะ สถานี รถไฟละ
I'll see you when you get here.
เดี๋ยวเรากลับบ้าน เราต้องไปนี่คุย mission กันต่อดีกว่า เอาละครับ ถึงสักทีเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลย Let's go baby เกรนอย่าช้าเจน เกรน อย่าเดินเซ โอเค จะเกิดอะไรขึ้น เราต้องไป ดู
Doing good work.
ต้องไป ดู
Nice to see you in one piece. Can't talk right now.
เดี๋ยว
Keep up the good work.
ก่อนอื่น มาเปิดก่อน โอเค ได้แล้วหนึ่ง
We confirmed phase one was a
อยู่ไหนวะ
Hey,
ข้างบน ปะ
how are you holding up?
โอเค mission น่าจะอยู่ประมาณข้างบน ข้างบนด้านใน ในนี้ ใช่ไหม นี่ไง โอเค
Look,
โย่
I don't do sentimental,
ปกติผมไม่เคยซาบซึ้ง อะไร แบบนี้มาก่อนนะ
but you got me out of a jam there, so thanks.
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแต่
But I know you want more from me than just warm fuzzies for
ผมรู้ดีว่าคุณไม่ต้องการคำขอบคุณของผม หรอก
saving my sorry ass.
คุณต้องการให้ผมกู้ แผนที่นี้ขึ้นมา
Like getting this shithole up to par.
อุปกรณ์แม่งเหี้ย
Oh, government standard, I see.
ตามมาตรฐานของราชการ
See, they're still keeping the bar low enough that even roaches can walk right over it.
ระบบ กาก ขนาดแต่ก็ยัง ใช้กันอยู่
You want quality?
คุณภาพแม่ง ห่างไกลจากบริษัท
You go private. That's what I learned in Basra.
ทหารรับจ้างฟ้ากับเหว
Oh, yeah.
ผมเข้าใจนะ ว่า
City can't just live on farts and good intentions.
เมืองเนี่ย จะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดไฟ
Power, water,
ขาดน้ำ และเทคโนโลยีต่างๆ
all the bells and whistles. Not that you're the first one to try it.
ผมได้ยินมาว่า
I hear a bunch of you people went missing when the shit hit the fan.
ชุดแรก ของคุณหายหัวไป เลยนี่
Got some theories about that myself.
ผมก็พอเดาได้นะ ว่าเพราะอะไร
My point is, when you're out there hooking up the city,
ที่ผมจะสื่ออะระหว่างที่ คุณวิ่งพล่านอยู่ข้างนอก
poke around a bit,
เนี่ยลองหาเบาะแสดูสิ
see what you can find out. Maybe the virus got 'em.
ไม่แน่พวก เขาอาจจะโดนไวรัสไปแล้วก็ได้
Maybe the brutes got 'em. Maybe the city opened up its rotten core and swallowed 'em whole.
หรือไม่ก็ถูกจับตัวไปที่ไหนสักที่
I'd believe that.
ใครจะไปรู้ล่ะ
It's happened before.
มันก็อย่างนี้แหละ
Fucking city got my wife.
ผมเสีย เมียให้กับเมืองระยำนี่มาก่อน
Miracle I'm still here, really.
ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าผมรอดมาได้ยังไง
You know, they say a pessimist is a disillusioned romantic.
เขาว่ากันว่าการมองโลกในแง่ร้ายทำให้เราตาสว่าง
No.
ไม่รู้แหละ
Whoever said that's a fucking asshole.
ว่าใครพูด แต่แม่งโคตรเหี้ย
Go on.
ไปดิ
See what you can find out.
แล้วจะ ติดต่อไปอีกที
I'll let you know which shit to hook up. Careful this fucking city doesn't eat you too.
ระวัง ด้วยนะ อย่าออกไปให้พวกมันแดกหัวล่ะ อ่าโอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน part หน้าเกนจะไปทำภารกิจอะไร โปรดติดตาม part หน้าได้เลยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน